อ่าสวัสดี นักเรียนทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับยศตำแหน่งสุดท้าย แล้วก็เครื่องแบบนายทหารง่ายๆไม่ยาก เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะนักเรียนนายร้อยทุกคน นี่แค่บทแรกยังไม่จบกันเลยนะ เอาละเรามาเริ่มที่ ช่วง ใกล้บทสุดท้ายของบทที่หนึ่งแล้วกันนะยศเครื่องแบบต่างๆและยศตำแหน่งต่างๆของเจ้าหน้าที่ Imperial วันนี้เราก็มาคุยเรื่อง ยศตำแหน่งของ Imperial กัน โดยเฉพาะยศตำแหน่งนี้ <coughs> ยศตำแหน่ง สุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือหน่วยสืบสวนราชการลับของ กองทัพเรือ หรือหน่วยข่าวกรองของกองทัพเรือนั่นเอง ยศแรกเลยนะก็จะเป็นยศสิบตรีที่เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ยศสิบโทสีน้ำเงินสองแล้วก็สีน้ำเงินสามปุ่มสิบเอก ทั้งหมดนี้ก็จะเหมือนยศเริ่มต้นยศในสิบของกองทัพเรือ เช่นเดียวกับยศ ร้อยตรีและยศร้อยโท ที่ยศร้อยตรีจะมีปุ่มสีแดงหนึ่งปุ่ม และยศร้อยโทนั้นก็จะมีทั้งหมดสี่ปุ่มเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดแต่ยศร้อยเอกของหน่วยสืบราชการลับ จะเป็นสีน้ำเงินสองปุ่มทางด้านซ้ายสีเทาหนึ่งปุ่มทางด้านขวาและสีแดงหนึ่งปุ่ม ทางด้านขวา ก็คล้ายๆกับเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนราชการลับของทางฝั่งกองทัพบกก็จะเปลี่ยนสีสองสีที่อยู่ทางด้านซ้ายเป็นสีน้ำเงิน แทนแดงที่เป็นของกองทัพบก พันอากาศตรีก็จะมีสีน้ำเงินสามปุ่ม ทางด้านซ้ายแต่ทางด้านขวาก็เหมือนเดิมเหมือนกับยศร้อยเอก และเปลี่ยนด้วยพันอากาศโท ก็จะมี สีน้ำเงินสี่ปุ่มทางด้านซ้ายและสีเหลืองหนึ่งปุ่มทางด้านขวารวมแล้วเป็นห้าปุ่ม พันอากาศเอก ห้าปุ่มเช่นกันแต่มีสีเหลืองเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มทางด้านขวาแล้วก็พลเรือจัตวา ก็จะมีทั้งหมดหกปุ่ม สี่ปุ่มทางด้านซ้ายเป็นสีน้ำเงินสองปุ่มทางด้านขวาเป็นสีเหลือง และ ฝั่งละสาม ก็คือ พลเรือจัตวาอาวุโส สีน้ำเงินสามปุ่มสีเหลืองสามปุ่มและพลเรือตรี สองปุ่มสีน้ำเงินและอีกสี่ปุ่มสีเหลืองและพลเรือโทใช่แล้วก็เหลือแค่หนึ่งปุ่มสีน้ำเงินที่เหลือเป็นสีเหลืองทั้งหมด และพลเรือเอก ก็จะกลายเป็น หกปุ่มสีน้ำเงินทั้งหมด เอาล่ะก็จบวิชาเกี่ยวกับ ยศตำแหน่งเราจะเข้าสู่เครื่องแบบของนายทหารกันนะนักเรียน <coughs> ยศเครื่องแบบของนายทหารนั้นก็จะมี นี่ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหม ยศนายทหารของทัพบกและทัพเรือหรือทัพอากาศของเรานั้น จะใส่ ชุด สี เทาเขียว สีเทาเขียวทางด้านซ้ายมือเป็นสัดส่วนใหญ่ ทั้งสองเหล่าทัพจะแต่งตัวแบบนี้ แต่ยศตำแหน่งที่ติดอกทางด้านขวานั้นจะแตกต่างกันไป นี่เราจะไม่ได้ติดยศเพราะว่า เรา จะมีข้อสอบแบบนี้ขึ้นรูปภาพแล้วก็มียศบอกระบุตำแหน่งให้ถูกต้องด้วย นะ ส่วนเจ้าหน้าที่ในหน่วยของกองทัพ Stormtrooper หรือทหารนักบินไฟเตอร์ หรือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อ่าต้องบอกไว้ก่อนว่าพวกทหาร Stormtrooper และนักบิน ไท ไฟเตอร์ สักส่วนใหญ่จะแต่งชุดเป็นสีดำทางด้านขวาแบบนี้ ทั้งหมวกทั้งเสื้อและทั้งกางเกงก็จะเป็นสี ดำทั้งหมด แต่ทางฝั่งกองทัพเหล่าทัพบกและทัพเรือก็จะแต่งตัวประมาณทางด้านซ้ายมือก็คือหมวกเสื้อและกางเกงจะสวมใส่เป็นสีเทาเขียว ส่วนเจ้าหน้าที่แผนกส่วนเสริม ก็แต่งตัวแบบนี้เช่นกันทางด้านซ้ายมือซะส่วนใหญ่ แต่งชุดแบบนี้ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดพื้นฐานของเจ้าหน้าที่ Imperial ทุกคนหรือเจ้าหน้าที่ของจักรวรรดิทุกคนนะนักเรียนจำไว้ให้ดีสองชุดนี้แตกต่างกันเพียงแค่ทหารที่ออกไปประจำ การในแนวหน้าจะแต่งชุดเป็นสีดำทางด้านขวา ส่วนเจ้าหน้าที่บางท่านที่จะออกรบไปแนวหน้าเหมือนกันก็จะเป็นพวกสีเทาเขียวเหมือนกันทางด้านซ้าย เพราะฉะนั้น แยกแยะให้ถูกในรูปภาพด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือ ในสถานการณ์ขนาดนี้ เจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นต้องฟังให้ดีนะ นักเรียนทุกคนฟังให้ดีนะ เครื่องแบบทุกเครื่องแบบ มักมีความแตกต่างกันอยู่เสมอ และต้องสังเกตให้ดีๆด้วย เอาละ เครื่องแบบเหล่านี้คือ เครื่องแบบ ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างทางด้านซ้ายมือจะเป็นพวก พวกด้านกลยุทธ์ทางด้านที่ควบคุมดังหอบังคับการของ หอบังคับการยานทั่วไป ส่วนตรงกลางชุดตรงกลางนั้นก็จะเป็นพวก พวกช่างเทคนิคอะไรทั่วไป ส่วนทางด้านขวามือสุดก็ เป็นได้ทั้ง เป็นได้ทั้งช่าง แต่ว่าสองชุดทางด้านขวามือตรงกลาง ตรงกลางนะ บอกก่อนว่าตรงกลางนั้นจะเป็นชุดของเจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นดิน หรือกองทัพบก ส่วนทางด้านขวาจะเป็นช่างเทคนิคทางด้านกองทัพอากาศ หรือกองทัพเรือนั่นเอง ของเจ้าหน้าที่ Imperial นะ นักเรียน จำให้ดีสามชุดนี้แตกต่างกัน ชุดทางด้านซ้ายมือจะเป็นชุดที่อยู่กองทัพ กองทัพเรือหรือกองทัพอากาศที่อยู่ตรงหอบังคับการ หรือทางด้านกลยุทธ์ ที่อยู่คอยควบคุมป้อมปืนใหญ่และอะไรต่างๆมากมาย ส่วนอีกสองชุดทางด้านขวามือทัพบกที่อยู่ตรงกลางและทัพเรือที่อยู่ทางด้านขวา สองชุดนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนกันเป็นทั้งช่างเทคนิคและเป็นเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่คอยตรวจเช็คอ่าเป็นพวกช่างเทคนิคและพวกดูแลวิศวกรทั่วไปนะ ต่อไปเรามาดูเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ที่คอยปฏิบัติหน้าที่ทางภาคพื้นดิน เจ้าหน้าที่ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารของกองทัพเรือ ทางด้านซ้ายนะ เป็นของเจ้าหน้าที่กองทัพเรือหรือกองทัพอากาศ ส่วนทางด้านขวามือคือ Stormtrooper หรือทหารทางภาคพื้นดิน นี่เรียกได้ว่าเป็นชุดเครื่องแบบเต็มยศของเจ้าหน้าที่ Stormtrooper หรือนายทหารที่เป็นกระดูกสันหลังให้กับจักรวรรดิของเรา ชุดเต็มยศแบบนี้มีทั้งเกราะทั้งด้านหน้าและด้านหลังจำไว้ให้ดีและตอบให้ถูกด้วย ชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดของเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัย ซึ่งนักเรียนหลายคนอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกันมาก แต่ว่าการสอบเข้านั้นยากมากๆ ชุดเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็จะเป็นแบบนี้ เสื้อจะเป็นสีขาว หมวกและกางเกงจะเป็นสีดำ เอาละ นี่คือชุดเครื่องแบบทั้งหมดที่เรามาแสดงให้นักเรียนนายร้อยทุกคนทราบว่าเครื่องแบบแต่ละคนนั้นเป็นยังไง ซึ่งนักเรียนนายร้อยทุกคนจำเอาไว้นะว่าเครื่องแบบมีคนเดียวที่สามารถสวมเสื้อสีขาว ทั้งหมวกทั้งกางเกง ทั้งหมวกทั้งเสื้อทั้งกางเกงจะใส่สีขาวทั้งหมด นั่นก็คือจอมพล กองทัพอากาศและกองทัพบก ทั้งสองเหล่าทัพนี้จะแต่งชุดประมาณนี้ แต่งชุดสีขาวล้วนทั้งหมด แต่น่าเสียดายเราไม่สามารถเอาเครื่องแบบมาโชว์ได้นะนักเรียน เพราะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าชุดเครื่องแบบที่ดีที่สุดที่นักเรียนใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นจอมพลนั้น มันต้องใช้เวลานานนิดหน่อย เอาล่ะสำหรับวันนี้บทเรียนที่หนึ่งก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ นักเรียนทุกคนก็อย่าลืมไปทำการบ้านในการในส่วนที่จำในส่วนของเครื่องแบบและยศตำแหน่งต่างๆ ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ หนึ่งส่วนสามหรือที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้น จำมาให้ดี และเราก็จะเข้าสู่บทที่สอง ใน ไม่เร็วๆนี้ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามข่าวโฮโลเน็ตด้วยในช่อง Galactic Peace Studio สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะนักเรียน สวัสดี